ลูกหน่อย สวัสดีครับ ผมคือสามสีเบอร์หนึ่งและสามสีเบอร์สอง นี่คือน้องดำเด็กชายดำ เนี่ยเด็กชายดำเนี่ยเด็กชายดำเนี่ย พี่น้องกันนะครับ เด็กชายดำเนี่ย เด็กชายดำ ตัวเด็กๆในกันนะคะ นี่ก็คือเด็กชายดำ เด็กดำเนี่ยเด็กดำเนี่ยเด็กดำเด็กดำเด็กดำ เด็กดำจับพุงดิจับพุง จับพุงเด็กดำหน่อยดิ กำเหมือนกันเลยเนี่ย นะครับจับได้แล้ว อันนี้คือเบอร์หนึ่ง ตัวนี้คือเบอร์หนึ่งตัวน้องคือเบอร์สอง เราเก่งตัวแล้วจะไปไหนครับ กล้องไหนลูกกล้องไหน เนี่ยเด็กเก่งตัวกันใหญ่เลย จริงอิ่มก็มาแข่งตัวกัน อันนั้นก็คือน้องเปอะ น้องดำนี่ น้องดำเนี่ย น้องดำตัวเนี่ยน้องดำตัวเนี่ย
เอาไปเลี้ยงบ้างไหมพี่
โอ้ยพี่อยู่คอนโดเลี้ยงไม่ได้จ้า
อ๋อ เยอะแยะเลย
โอ้ย ต้องอย่าเลี้ยงเนาะ <laughs> เดี๋ยวห้องพี่ของเยอะ
อ๋อ เต็มเล
โอ
ย
้
ลูกสาว เลี้ยงไม่ปิด ปล่อยให้มีลูกมีเต้าเยอะแยะ
พี่ก็เดินว่าน้องทำหมันแล้วนะ
อะไรนะ
พี่เดินว่าน้องทำหมันแล้ว อันนี้มัน
ลูกสาวมันเลี้ยงแมวปล่อยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็ต้องจับไปทำหมันหมดเนี่ย
เดี๋ยวรอให้น้องเขาโตขึ้นอีกหน่อยแล้วค่อยทำหมันก็ได้ค่ะ อันนี้น้องเขายังมีเห็บหมาอยู่เลยอ่ะ
อะไรนะ พวกนี้นี่อีก2 เดือนเนาะ
อ๋อนี่ยังไม่ถึง2 เดือนเหรอคะ
เกือบเกือบ
อ๋อเกือบ2 เดือน อืม นี่ค่ะไม่ได้อยู่คอนโดหนูเอาไปเลี้ยงแล้วนะ
เออ
<laughs> โอ้อยากเลี้ยงมากเลย เพราะว่าคอนโดพื้นที่มันแคบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันต้องที่กว้าง
อืมใช่ค่ะ
ๆแต่อย่างนี้เขามีความสุขนะ
อืมใช่อยู่มีต้นไม้มีอะไร
เอออย่างเงี้ยแมวชอบแต่ว่ามันต้องทำหมันเนาะ
มี แต่คอนโดนี่มีแกก มันไม่มีต้นไม้เลย
มันต้องทำหมัน
อืม เนี่ยช่วงนี้เขามีเห็บหมัดด้วยนะพี่
เออจริงจริง
อืม
จะต้องพาไปฉีดยาแล้วเนาะ
อืม
ฮะ
ฉีดยาวัคซีน
เดือนหนึ่งก็ต้องฉีดแล้วใช่ไหม
ก็ ก็ เออ2 เดือนพี่
อ๋องั้นเดี๋ยวใกล้ละเพราะว่าดูมันคันคันยุกยิกยุกยิก
ไม่ได้เอา อ๋อ เนี่ยหนูก็มาทำคลิปวิดีโอคือว่า <laughs> อืม
เออทำไปเถอะ เล่นกับมันมันไม่มีใครเล่นด้วย
อ๋อไม่เมื่อกี้เจอแมวกลัวเลยมันกลัวใหญ่เลยพี่อ๋อ
แมวอ่ะมันชอบ
โมล่อน่ะ ตัว
อ๋อ
ตัวนั้นนะคะพี่
แมวมันชอบคนเล่นด้วย
อืมใช่ ว่าจะมาเรียกกับน้องๆทุกวันพี่แล้วกลัวแมวอยู่ไหนคะ
อ่าพาไปทำหมันยังไม่กลับเดี๋ยวเย็นนี้ถึงจะเอา
อ๋อทำมาเหรออ๋อ เหลือแก่ลูกลูกก็รอไว้ก่อนอีกหน่อยอืม
ซนจะตายนี่
โอ้ย
ซนมาก แมวเล็กเนาะ
เดี๋ยวไว้หนูย้ายป้าก่อนหนูมารับแล้วกัน <laughs>
<laughs>
เอ้ยอย่าเรียนมากเลยในสามสีสวยมากเลยพี่
เออเออเออ
อืม
มันชอบอยู่กับต้นไม้
ใช่ มาสวนเนี่ย อืม
นี่ตัวเองนี่ไอ้พวกนี้มาตัดเอาไปได้นะนี่เห็นไหมจะใช้อ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นยารักษาแผล
อ๋อ อ๋อ
สดนะ
ค่ะ
เร็วมาก ตัวเองวิธีใช้นะตัวเองเด็ดอย่างเงี้ยเด็ดอย่างงี้เห็นไหม
อ๋อ ค่ะ
เด็ดอย่างงี้นะ
อ๋อ
เห็นไหมมันจะมียางออกมาแล้วก็ทา
มันจะเหนียวเหนียวไหมคะ
เหนียวแสบเหนียวเวลามีแผลนะแต่หายไวมาก
รอ อ๋อ อ๋อ อันนี้คือต้นอะไรคะพี่
มันคล้ายๆทิงเจออ่ะมันรักษาแผล
อ๋อมันชื่อต้นอะไรคะ
อ่า ฝิ่น
วิน
ฝิ่นอะไรสักอย่างเนี่ยชื่อฝิ่นฝิ่นฝิ่นต้นชื่อฝิ่นต้น
อ๋อ อืม พิน อ๋อ
นี่ตัวเองรักษาแผลหายไวมาก ไม่ต้องไปใช้แบบไอ้นี่เลยนะถ้าเลือดออกสักพักหยุดเลย
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยสมุนไพรเราหาปลูกหายากนะไม่ได้มี เยอะแยะแต่อันนี้ก็เด็ดไปชำได้นะเอาเด็ดไปใส่แบบขวดน้ำ
อืม อ๋อ
งามนี่
อืม
เป็นหมด ตัดก่อนมันสูงเกิน
อืม มันแปลกเอ๊ะทำไมแม่แมวตัวเล็กนิดเดียวแต่ทำไมลูกตัวเบ้อเริ่มเลย <chuckles>
โอ้ ใช่ โอ้ไอซุกี้นะตัวกระจิ้วนึง
อืม อืม อืมพี่เรียกสุกี้หนูเรียกคอคำขาว <chuckles>
อ๋อ ไอแม่มันนะ
อ๋อค่ะ
ชื่อซุ
ลูกแค่5ตัวมันแปลกใจว่าทำไมตัวเล็กนิดเดียวทำไมลูกเยอะจัง
ลูกเยอะ มาก เออลูกเด็กลูกดกขนาดท้องแรกนะ
อืม อืมอ๋อแสดงว่ายังเป็นสาววัยรุ่นอยู่
อ๋อ
ใช่เปล่าพี่
น่าจะ
อ๋อ น้องเขาสาววัยรุ่น อืมน่าจะ น่าสนใจกันใหญ่เลยว่าคุยอะไรกันครับคุยอะไรกันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
โซนกันจังเลยเนี่ย
อืม
ฮะ โซนมากเลยนะ เนี่ยต้นไม้อยากได้อะไรก็หยิบไปได้นะ
อ๋อขอบคุณขอบคุณค่ะพี่
นี่ให้นะ อันนี้เงินเต็มบ้านอันนี้
อืม
หยิบไปได้เลยเพราะว่าเราจะย้ายบ้านแล้ว
คือ หนูกำลังจะมองหาต้นดอกรัก <chuckles>
ต้นอะไรนะ
ต้นดอกรัก
โอ้เอาไปทำไมเราอยู่คอนโดปลูกไม่ใช่ได้
อืมปลูกไม่คือปลูกข้างหน้าตรงระเบียง
นั่นแหละมันต้นใหญ่
ต้นใหญ่เหรอคะ
เออ
อ๋อเนี่ย
ตัวเองอยู่คอนโดต้องปลูกไอ้พวกนี้นี่เอาไปจิ้มนี่เป็นเลย
อ๋อแล้วพี่จะย้ายไปอยู่ที่ไหนอะ
ใช่ใช่ไอ้ ย้ายไปเชียงราย
อ๋อแล้วเด็กๆเนี่ยไปด้วยเปล่าคะ
ฝากไว้นี่แหละเอามาเลี้ยงไว้นะ
อ๋อไปไหม <chuckles>
<laughs>
เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้กินบ่อยๆอืม
เออ ไม่ก็คือเดี๋ยวเราจะจับทำหมันให้หมดก่อนจะไปนะ
อืม อ๋อ
ทำหมันให้หมดเลยแล้วก็ พอดีญาติยังอยู่
อ๋อ
ญาติเนี่ยยังทำบ้านยายนิดอยู่
อ๋อ
ก็ เอาไว้นี่แหละ
ก็เด็กๆอยู่นี่
ใช่เพราะเขาชอบไม่อยากขนเขาไป
แล้วก็ อืม
ที่นู่นไม่ได้แบบ มีต้นไม้เยอะแยะอย่างนี้
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยดูสิเขามีความสุขจะตาย แล้วเดี๋ยวทำหมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนาะ
อืม อืมแล้วเด็กๆอยู่นี่จะได้มาหาบ่อยๆอืม
แล้วเราก็จะโพสต์ลงไอ้นี่ด้วยหาบ้านให้เขาอยู่
อ๋อได้หนูหาให้ไหมคะ
ได้เลยหาบ้านให้เขาหน่อย
ได้ อ๋อได้ๆเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
แต่เดี๋ยวจะจับทำหมันให้หมดแหละเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวก็ทำหมาฉีดวัคซีนก่อนแล้วหนูจะหาบ้านให้
เออทำหมันฉีดวัคซีน แล้วก็นี่ช่วยหาบ้านให้หน่อยแล้วกันเนี่ย
อืมแต่ว่าหนูไม่มีอะไรจะใส่เนาะ <chuckles>
อะไรอะตัวเองจะเอาอะไร
ไม่คือ
มีหมดตะก้งตะกร้านั่นอยู่ตรงระเบียง
เออ อ๋อเหรอคะเดี๋ยวหนูจะ ลงประกาศหาป้าให้นะได้5ตัวนี่
เออเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยหาบ้านให้เขาหน่อย
ได้ค่ะได้ๆๆๆ หนูนึกว่าคือ2 เดือนแล้วพี่เนี่ย
ฮะ ยังไม่ถึง
เนี่ย น้องโซนเจริญยังจะลิงเลย
<laughs> สน
อุ๊ยเกรดสามสีนี่สวยมากเลยอะ
สวยมากใช่ใช่สวย นี่แต่ถ้านี่เราก็ไว้ที่นี่เนาะฉีดยาฉีดอะไร ให้เขา ขนไปไม่ไหวหรอกเชียงรายนั่นน่ะ สงสารผู้เดินทางไกล
ทางใจแม่ก็คงจะเพลียด้วย เดี๋ยวจะหาป้าให้พวกหนูนะคะ เนี่ยน้องดำ นั่นน้องเปอะ แต่คุณแม่ก็เอาไปหาหมัน
ส้มหิวข้าวเหรอส้ม นี่แม่